จิตที่บริสุทธิ์แล้วย่อมอยู่เป็นอิสระแก่ตน พระอรหันต์ได้ฝึกจิต จนจิตบริสุทธิ์ปราศจากอวิชชาแล้ว ย่อมอยู่เป็นอิสระไม่เกี่ยวข้องกับสิ่งใด ไม่จำเป็นจะต้องมีกายหรือขันธ์ห้ามารองรับจิตดวงนี้ เพราะจิตดวงนี้ได้ปล่อยทิ้งขันธ์ทั้งห้าไปหมดแล้ว ขันธ์ทั้งห้าเป็นเพียงบันไดไต่ขึ้นสู่นิพพาน ขันธ์ทั้งห้าก็คือขยะของพระนิพพาน ที่สติปัญญาได้ทิ้งเอาไว้ ดังนั้นขันธ์ทั้งห้าจึงไม่ได้รองรับกับจิตที่บริสุทธิ์ดวงนี้ ขันธ์ทั้งห้าจะอยู่ในเพศพระภิกษุหรือฆราวาสก็ไม่เกี่ยวกันกับจิตที่บริสุทธิ์อันนี้ ขันธ์ทั้งห้าจะสกปรกโสมมอย่างไรก็ไม่เกี่ยวกับจิตบริสุทธิ์ดวงนี้ แม้ว่าจะไม่อาบน้ำชำระร่างกายเลย สวมเสื้อผ้าขาดกระลุ่งกระลิ่ง ดำรงตนอยู่ดุจคนบ้าเสียจริต ถูกแรงหรืออิทธิพลภายนอกกระทำอย่างไรก็ตาม ก็ไม่ได้เกี่ยวกับจิตที่บริสุทธิ์ของท่าน จิตที่บริสุทธิ์แล้วก็ยังบริสุทธิ์เช่นเดิม เพราะจิตท่านได้ตกกระแสเกิดญาณอย่างทราบถึงความเป็นจริงในธรรมชาติอันนี้ เกิดสติอริยมรรคตัดขาดโลกิยะและโลกุตระไปแล้ว เป็นบุคคลเหนือโลกไปแล้ว เรื่องโลกเรื่องขันธ์จึงไม่มีส่วนในการรองรับอะไรอีกกับจิตที่เป็นอิสระดวงนี้ ด้วยศีลธรรมอันดีงาม ผู้บรรลุธรรมที่มีจิตอันบริสุทธิ์แล้ว ก็ควรประพฤติตัวให้เป็นแบบอย่างที่ดีต่อผู้พบเห็นด้วยกายวาจาใจ ส่วนมากแล้วผู้คนมักจะดูกันที่กาย การแต่งตัวและการแสดงออกของกายฆราวาสย่อมแตกต่างจากพระภิกษุ คือการแสดงหรือการแต่งกาย เครื่องแต่งกายก็เป็นเพียงเครื่องประดับของขันธ์ห้าเท่านั้น แต่ความเชื่อความเคารพและศรัทธานั้น อาจจะทำให้ผู้คนตามัวหลงที่แตกต่างกันออกไปมาก เรื่องของศีลก็คงไม่แตกต่างกันเลยสำหรับผู้บรรลุธรรมขั้นสูงสุดแล้ว เพราะท่านรักษาศีลที่ใจ ใจที่บริสุทธิ์แล้วศีลย่อมบริสุทธิ์ทุกข้อ ศีลเกิดจากการเจตนา ถ้าไม่ได้เจตนา ศีลทุกข้อก็บริสุทธิ์หมด เรื่องปัจจัยสี่ ฆราวาสออกบิณฑบาตไม่ได้ จำเป็นจะต้องทำงานเพื่อแลกกับปัจจัยสี่ แต่ท่านที่จิตหลุดพ้นแล้วท่านคงไม่มีการแสวงหาเกินเลยจากความรับผิดชอบของท่าน ดังนั้นท่านจึงครองขันธ์ของท่านอยู่ในเพศฆราวาสได้อย่างไม่มีปัญหาใดๆเพียงทำขันธ์ของท่านให้อยู่อย่างถูกต้องตามทำนองของธรรม ในโลกสมมุตินี้ไปเท่านั้น ฆราวาสจะขัดสังให้บริสุทธิ์เหมือนภิกษุนั้นจะขัดยากสักหน่อย แต่ก็สามารถขัดได้ คำว่าขัดสังให้บริสุทธิ์ก็คือการทำกายของเรานี้แหละ ให้ดูเรียบร้อย เพราะการแสวงปัจจัยสี่นั้นมันแตกต่างกันสำหรับคนวัยทำงาน ส่วนคนที่พ้นวัยทำงานไปแล้วอาศัยปัจจัยสี่จากเงินบำนาญหรือลูกๆหลานๆคอยเลี้ยงดู ก็ไม่มีปัญหาอะไร สังนั้นก็สะอาดได้โดยง่าย แต่สิ่งที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ไม่เกี่ยวข้องกับจิตที่บริสุทธิ์ของท่าน จิตของท่านจะเข้าสู่ผู้รู้แห่งนิพพานธาตุไปแล้วตั้งแต่วันบรรลุธรรม เป็นผู้รู้แห่งพุทธะ แม้ว่าร่างกายหรือขันธ์ทั้งห้าจะตีลังกาอยู่ก็ไม่กระทบ กับจิตที่บริสุทธิ์แล้วนั้น ดังนั้นท่านจึงอยากจะออกวิเวกอยู่เฉพาะตนไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับโลกอีกแล้ว แต่ด้วยความเมตตาสงสารสัตว์โลก ท่านจึงออกมาช่วยเหลือกับชาวโลกทั้งหลาย แสดงธรรมให้ชาวโลกทั้งหลายได้เรียนรู้ ได้รับทราบได้ดวงตาเห็นธรรม เพื่อปลดทุกข์ ปลดโศก และให้พ้นภัยไปในวัฏสงสาร เหมือนกับท่าน ขออวยพร ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังขปา จันโทปนรโสยถามณิโชติ ละโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสตุ มาเตภวะวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังมุทธาปจายโน จัตตาโลธัมมาวาทานติอายุวันโนสุขัง พลังภวันตุสัพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต อะไรทีนี้